หอมเลย ไอ้เหี้ยสมพงษ์แม่งเลื่อนขั้นว่ะ
โอ้ยปอดไม่หัก เรื่องขั้นเลย
สมพงษ์แม่งเลื่อนขั้นว่ะที่รถวงหลังคา
เดี๋ยวผมถ่ายด้วยแล้วเอาแบบเมื่อกี้เลยนะ
ผมไม่คนขับรถ
เดี๋ยว ผมถ่ายคู่กับพี่เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็เอาแบบเมื่อกี้เลย
โอ้ โอ้ไม่เอา
โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอา
อะไรนะพี่บอกว่าจะเอาแบบว่าเมื่อกี้ฮะ
มาแล้วเดี๋ยว เอาแบบเมื่อกี้เลยที่แบบเขาทำยังไง
ใช่เดี๋ยวหอมมันกอดแล้วก็หอม มึงดูอีแป้งเลยอีแป้งอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อีแป้งตาขึงตรงนั้นเลย
มาเล่นยังไง
นู่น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 
ไปอีแป้งก่อน แป้งกำมา มึงรอรับกล้องซ้ายแล้วก็ไปขวา
เฮ้ยเหมือนนิวจิ๋วเลยอ่ะ
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันอะไรครับเนี่ย
ไม่รักไม่ต้องมาจะมาห่วงใจฉัน
เดี๋ยว ไม่ทราบว่าใครจะอ๋อเริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มแล้วใช่ไหม
เออนี่จะเริ่มแล้วมึงรอรับกล้องขวาแล้วไปซ้าย
พร้อมยังนะ ห้า สี่
ขอสัญญาณนะครับ
ไป